อืม พรุ่งนี้ที่นี่ ไม่ว่าง อีกเลือก
ลุคนี้น้องหล่อมาก ขอบคุณครับ เดี๋ยวสิฟ้าวเสิร์ฟรูปเลยเด้อครับ มื้อสองมื้อนี้ได้เห็นแน่นอนครับ ทีมงานกำลังแบบ จัดแจงรูปให้น้องอยู่ครับ
นี่ขนาดไลฟ์สด
ขอบคุณสำหรับยอดติดตามด้วยครับ
เคยไปงานมะเหี่ยว มีงานแล้วแบบเหมือน
ซ้ายนะ
เหมือนว่าปิกนิกทั้งปี ปีมาก
เขาว่างแต่ว่ายังมีงานที่อุดร
เหมือนล้วงดีกว่าไหม
ขอบคุณสำหรับยอดติดตามครับ
เอายังไง
เอออะไรอย่างนี้ดู
จะมีทีมอะไรนะติดวงใช่ไหมติดฤดูเหรอเขาเรียก
อันนี้กว่า
ออร่าสุดๆ แม่นครับ ในกล้องยังออร่าขนาดนี้ ตัวจริงบอกเลยครับว่าออร่าแบบ
ตรงไหนต้องตรง
รอบหน้าเข้ามาเบิ่งอยู่สตูดิโอนำกันเด้อครับแม่ๆ เดี๋ยวสิ จัดกิจกรรมพิเศษให้ครับ
มีนาเราออกเออ วันนี้เสื้อผ้าของไม่เหมือนไม่อย่างแดง
เอาไหมหนึ่งสองสาม อ่ะ มา
โอ้ แบดแรงครับลุคนี้
แต่รออยู่ มันก็เป็นยูริอยู่
แล้วบอกแม่ว่า
เอาใส่เข้าไปได้อีก
น้องเอาแบบนี้มาแต่งที่นี่
มันใกล้ๆมันใกล้มากเลย
ใช่ไหม
ไม่ถึงฝั่งนู้นเลยซ้ำ เนี่ย
ใช่ พี่จะให้พี่เจเตรียมชุดเซตนี้
เอาปาก
แบดแรงครับเซตนี้
ไว้
เออ โอเค
เพิ่นแต่งคือแม่ๆเพิ่นก็อยากให้แต่งขึ้นคอนเสิร์ตน้องสินะ
ขอสีหน้าปะนี่ขอสีหน้า
แบบนี้
เออ
นี่
แต่ทรงผมน้องจะเป็นทรงนี้เลยได้ขึ้นคอนเสิร์ตแน่นอนเลย
<chuckles>
ก็ประมาณนี้ได้นะ
น่าจะ
อืม
เอาทรงนี้ขึ้นคอนเสิร์ตเลยเนาะครับ
มาเรียน
อะไรนะ
น้องออกแนวเท่ๆอยู่ แม่นครับ
สวยก็
มื้อนี้น้องเท่แรงครับ
แล้วหนูทิ้ง ลงมากองที่แขน
น่าจะ
จับใส่เสื้อ
อ้ายน้องเขาเจ้าแซวกันอยู่ครับตอนนี้
หรือยังเป็น feel แบบสุดรักหรอแล้วเราก็แบบ
ยังมาประกาศเคอร์ฟิว คอนเสิร์ตน้ำดิ
<laughs>
เสียระดับ
คือจังเขาจำของเจ้าของ
บรรยากาศเคอร์ฟิวผู้คุม
แอบแอบ เออจำของเข็มขัดเออ
ห้ามจัดคอนเสิร์ต ผมมาหากิน
เอากับบอลเนี้ยไม่ทันแล้ว
เสื้อมันร้อน
บอลเนี้ยตั้งโต๊ะ
เอาแมวฮึบ
สวัสดีญาติโยม
เออเส้นหนากันรอ
หลวงพี่ขอสบาย
สวัสดีค่ะ แวะมาดูน้องยูริ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับ
หน้าฝั่งนู้น
<coughs>
พี่ต้องยืนใหญ่ๆ
อยู่
แป๊บนึงนะ
กดดูสินค้าที่ตะกร้าได้ก่อนนะครับ มื้อนี้ราคา215 บาท
ทีนี้ลองยืนตรงๆแล้วก็
สกายถ่ายไปหรือยังคะ น้องสกายถ่ายคู่ถ่ายเดี่ยวเรียบร้อยแล้วเด้อครับแม่ๆ น้องสกายนั่งพักอยู่ครับ กดดูตะกร้าแล้วใส่ตะกร้าไว้ยืนยันคำสั่งซื้อได้เลยเด้อครับ <coughs>
ต้องตรง
ยืนตรงเลย
แมนพี่ต้องตรงเลย
โอเค เริ่มค่ะ
กดดูตะกร้ายืนยันคำสั่งซื้อได้เลยนะครับ ราคาพิเศษ215 บาทครับมื้อนี้ ลูกชายหล่อแท้ แม่นครับ น้องยูริหล่อแรงครับ เสียดายมาไม่ทันสกายถ่ายเลย เดี๋ยวสิเอาเบื้องหลังลงให้เบิ่งเด้อครับ
เฮ็ดให้โตโตช่วงนี้เจ้าของใหญ่อะ
ฮัลโหล ไม่รู้ติดยัง
แบบมาแต่ก็ไม่ได้แบบ
ฮัลโหล พอดีว่าบอสจะมีไลฟ์สด
อืม อ่ะอันนี้ดีนะ เหมือนรู้สึกเบ่งกล้ามนิดนึงแบบเกร็งๆแบบ
เออเก่งให้มันขึ้นจังหน่อยให้ช่วงนี้เขาขึ้นจังหน่อย
แขนนิดนึง <laughs> เกร็งให้หน่อย เออเออเอออันนี้หล่อนะแบบคือแบบเออดีนะ
เออ
นี่ได้นี่ได้บิดหน้านิด
เนี่ย
ลองหัวตรงแล้วบิดหน้านิดนึงหัวตรงแล้วแบบค่อยๆหันหน้าอย่างเดียว
บิดหน้าไปทางบนเออ
ทิ้งตัวเหมือนเดิม
บิดแล้วก็เก่งพร้อมก็อย่าลืมเก่งเออ
หล่อเท่แรงครับมื้อนี้
ค่อยๆหันเกือบตรงมาค่อยๆหันมา ค่อยๆหันบิดมา หัวตรงนิดนึง หัวตรงนิดนึง อ่า บิดไปเรื่อย
น่าจะกลับ
เชิญนั่ง
วันที่1
ลองเชิญบวชเชิญจังสิ
แม่นเลย
เออ
เออน่ะเออเชิญแล้วก็เอาหน้าฟังรอเจ้าของออก
บวชเรื่องนี้แต่ว่า บวชแล้วแม่นล่ะ บวชแล้วซื้อ 3มื้อก็ต้องอยู่วัด
อืมอะไรอะไรอะไร
มื้อนี้น้องมีฝอยน้อยนำครับมื้อนี้
ๆอ่า
ไม่รีบบอก
เบ่งกล้ามไปด้วยเบ่งกล้ามค่อยๆกดค่อยๆกดลงสายตรงสายตากดหน้าลง
ฮึบ
นี่แหละ
ทีนี้กดลงนี้กดลงแล้วเหมือนเหลือบตาขึ้นมาคือแบบ
เออนั่นละ
เออ
ปิดวงสาวหน่อยไง
แต่ว่า อย่างน้อยเพิ่นก็ได้ไป
นายแบบน้อยของอีแม่ <chuckles> ตารักแรงเนาะครับ <chuckles> ฝากกดเบิ่งตะกร้าแหน่เด้อครับ มื้อนี้อะโลเวรากับแอคเนราคาพิเศษ215ครับ
เดี๋ยวผมที่
แล้วบ่ อืม
นายแบบน้อยของอีแม่ นายแบบน้อยของอีแม่โตเป็นบ่าวแล้วเด้อ ฝากแม่ๆกดเบิ่งตะกร้าแหน่เด้อ โปรเจกต์ต่อไปสิมีน้องสกายกับน้องยูริแน่นอนเด้อจ้า
ก่อนหน้านี้แบบ
<laughs> ยูริลุคนี้เหมือนสาวหล่อน่ารักมาก น่ารักแรงเลยแม่แม่
เอาขึ้นสูงมาอีกเอาขึ้นสูงมาอีก ขึ้นมาอีก ขยับแขนขึ้นมาอีก
ฝากแม่แม่กดเบิ่งตะกร้าแหน่เด้อ
เพราะว่า
ออกแนวเท่ๆอยู่ ขอบคุณค่ะ เท่แรงค่ะ
แมน อ่านั่นละ
อยู่แรกๆนะผมว่าบ่เกิน30โลนะที่แต่ซ้ำนั้น
รอชมแบบ รอชมแบบเซตนี้เลยเด้อ
แต่ฟังเมื่อบ้านก็ขับรถไปประมาณ2ชั่วโมง
แบรนด์นิสาซัพพอร์ตล่ะค่ะทรงผมกับชุดนี้ คอนเสิร์ตปิดฤดูกาลท่าเบิ่งเลยเด้อท่าเบิ่งชุดนี้เลยเด้อแม่ๆมีลุคนี้ไปขึ้นคอนเสิร์ตปิดฤดูกาลแน่นอน
2 ชั่วโมง14
เออดูแบบแล้วก็เนี่ยมือตรงนี้อย่างเงี้ย
จ้า
นี่แต่อยู่ตรงคอเรา
ครับอยู่ในกันหาชั่วโมงแล้ว
อ่า เออโอเค
เราต้องเปิดเพลงเพลงที่แบบ เพลงภาษาอยู่เราเดียว เราเดียวหัวใจ
ดีนะเนี่ย
ว้าวๆรอดูค่ะขอบคุณค่ะน่ารักมากๆครับน่ารักแรงเด้อแม่ๆเต้ายูยูของเราน่ารักแรงเด้อ
งานเรา แต่เวลาเขาเลยถ้าฟังอยู่มีส่งเนี่ยถ้าฟังของกัน
สุดท้ายค่ะสุดท้าย ยังพี่น้อง สองอัน แก้มไง
รอจ้ารอดูค่ะท่าเบิ่งเลยเด้อ ลุคนี้เด้อจ้าขึ้นคอนเสิร์ตปิดฤดูกาลเด้อแม่ๆท่าเบิ่งได้เด้อลุคนี้ของเต้ายูริแล้วก็เต้าสกายท่าเบิ่งได้เลยเด้อ
ค่อยปิดหน้าออกมานิดนึง แขนหนีบไปอ้าแขนออกอีกนิดนึง
แขนที่ถือ
เออ ปิดหน้าออกมา
บักหล่าเป็นบ่าวคักปีนี้แม่นอีหลีแม่ เป็นอายุ17ที่เป็นบ่าวมากโตสูงแรงมารอบนี้น้องกับโตผอมๆสงสัยเข้าโรงบาลรอบที่แล้ว น้องผอมแรงตอนนี้
แม่ เรียนมาเรียนไป
รอดูพร้อมซัพพอร์ตขอบคุณค่ะขอบคุณที่ซัพพอร์ตเต้ายูริของเราเด้อ
มีตั้งใจใช่ไหม
พี่สกายถ่ายเรียบร้อยแล้วเหลือเต้ายูริของเราเด้อแม่ๆฝากแม่ๆเบิ่งตะกร้าของน้องแหน่เด้อ เต้ายูริหล่อน่ารักจังลูกหล่อแรงแม่ๆยูริน่ารักน่ารักอีหลี
เรา
น่ารักแบบตกมาปีนี้บักหล่าของเราเป็นบ่าวคักเด้อ
ใกล้กว่านี้หน่อย แต่
น้องยูริหล่อมากจ้า หล่อมากค่ะ ปังปังดีใจกับน้องทั้งคู่นะคะขอบคุณค่ะซัพพอร์ตน้องต่อไปค่ะรอดูรอซัพพอร์ตเลยค่ะขอบคุณมากๆค่ะรอซัพพอร์ตเต้ายูแล้วก็เต้าสกายของเราเลยนะแม่ๆ เต้าแก้มก้อน
มีต้องถือตามสูง
แก้มเราหายไปนิดนึงเพราะว่าเราผอมลงแต่ว่า เรายังมีแก้มคือเก่าเด้อ เป็นไรที่บอกคำว่าน่ารักได้เปลืองมาก ยูริกับใครคะ ขอบคุณค่ะ เย้ คอนเทนต์
คอนเทนต์
ฝากแม่ๆกดตะกร้าให้บักหลาแหน่เด้อ ที่เป็นวิดีโอ
เข้าครับเข้า
ไอ้ทายอยู่ดิไอ้ทายไปอยู่ดิ
ขอบคุณสำหรับคำสั่งซื้อครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ยูริกับสกายค่ะ
แต่ที่เราไปลงหยังบ่ได้จักอย่าง มาเบิ่งได้แล้วบ่ ได้ไอ้ทายไป
เดี๋ยวเราปิดไลฟ์ไหม
ได้เยอะอยู่นะรูปวันนี้
เราปิดไลฟ์ไหมหรือ
ไลฟ์รถ
เนาะ
ให้แม่ๆเห็น
งั้นพี่ถ่ายคอนเทนต์เลยนะ คอนเทนต์ที่ลง
อ๋อ ไม่ปิดก่อนเพราะว่าต้องใช้คนละเครื่องไปเลย ใช่
ขออนุญาตปิดไลฟ์สดกันเด้อแม่ เดี๋ยวถ่าย
แม่แม่จ๋าอ่ะเดี๋ยวพี่โมหันอันกล้องหนามาหาพี่ก่อน
ซ่อมรถอ่ะ
กล้องหนา เขาเอิ้นนะอ้าว สลับกล้องให้จังไดเนาะบัดนี้
เข้าจอสองครั้งหรือเปล่า
แม่แม่ขา <coughs> ได้บ่พี่ บาดนี้ลูกจะขออนุญาตปิดกล้องกันก่อนเด้อเพราะว่าจะเฮ็ดคอนเทนต์ไปเซอร์ไพรส์แม่ๆเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งอยากให้ทุกคนเห็นชุดนี่แหมอยากให้เห็นตาเนื้อเซตนี้แต่งหน้าทำผมแล้วก็ชุดนี้ของน้องๆขึ้นคอนเสิร์ตในการปิดฤดูกาลวันที่21ที่จะมาถึงนี้เนาะโหวตให้แหน่เด้อว่าผู้ใดอยากเห็น เนาะถ้าโหวตหลายเดี๋ยวน้องๆทีมบ่ายนิสา